สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Attack on Titan ที่ไหนล่ะไม่ใช่ครับ Knives Out Attack on Titan นั่นเองนะครับกิจกรรมพิเศษจากทาง Knives Out เนาะ Knives Out นะครับประเทศญี่ปุ่นเขาค่อนข้างฮิตนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีกิจกรรมแปลกๆมาค่อนข้างแบบเยอะเลยนะครับอันนี้จะเป็น Knives Out เซิร์ฟญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับมันจะเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับสามารถเล่นได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับถึงวันที่ สิบ ธันวานี้เท่านั้นนะครับ คือตัวเกมมีทั้งเวอร์ชั่นมือถือแล้วก็ พี ซี นะครับ พี ซี มันเหมือน Emulator นั่นแหละใช้ ไอ ดี เดียวกับมือถือได้นะครับแต่ว่าเป็น เวอร์ชั่นจากทางผู้พัฒนาเองเนาะ ตรงนี้นะครับเราจะเข้าเล่นนะครับแนะนำเนาะเราต้องเปลี่ยนเอาเวลาของมือถือหรือว่าเวลาของ พี ซี เป็น ยู ที ซี บวกเก้านะครับก็คือเป็นเวลาของประเทศญี่ปุ่นเนาะถ้าสมมติว่าเราไม่เปลี่ยนเวลาของมือถือแล้วก็ พี ซี นะครับเราเลือกเซิร์ฟญี่ปุ่นก็จริงนะครับแต่ว่าเราจะไม่เราจะไม่เจอเซิร์ฟเวอร์ตัวญี่ปุ่นเนาะภาษาใช้ภาษาอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ไม่มีผลแล้วเนาะเวอร์ชันเก่าอะครับแค่เปลี่ยนภาษาเป็นญี่ปุ่นเราก็สามารถเข้าได้แล้วใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ เรา ยังไงล่ะเราต้องเปลี่ยนเวลาด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเนาะถ้าเข้ามาแล้วเจอไททันเนี่ยคือเข้าเล่นได้นะครับถ้าไม่เจอไททันแสดงว่าเราไม่ได้อยู่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับเราอาจจะอยู่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าเขาไม่แสดงในส่วนของไททันให้เราเนาะมันก็จะมีโหมดไททันแบบนี้นะครับนี่ค่อนข้างน่าเล่นเลยแต่เป็นกิจกรรมพิเศษเนาะจริงๆ Knives Out มีโหมดอื่นๆด้วยนะครับอันนี้ อ่าคล้ายๆโหมดเกี่ยวกับ Survival มั้งครับแล้วก็จะมีโหมดซ่อนหามีมีโหมดเยอะนะแต่เราจะเล่นโฟกัสกันที่โหมดไททันนะครับเดี๋ยวเราจะตัดฉากไปในเกมเลยนะครับสำหรับไททันเนาะนี่ครับเราเข้ากันมาในเกมแล้วก็จะมีไททันยักษ์ให้เรายิงเนาะคือตัวนี้เคยเปิดปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาเปิดใหม่เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวละครนะครับคือจะมี เอ็น พี ซี ขายคงขายของด้วยนะครับก็คือเราสามารถอัปเกรดพวกอาวุธต่างๆของเราได้นั่นเองในช่วงแรกเราก็จะมีพวกอาวุธปืนแค่ชนิดเดียวเนาะเราสามารถมาอัปเกรดสิ่งของต่างๆตรงนี้ได้นะครับมาครับปงครับปืนอะไรแบบนี้คอยสู้กับไททันเนาะอันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านไททันใช่ไหมครับเป็นเป็นลิขสิทธิ์แท้เนาะเดี๋ยวจะมีไททันบุกนะเราก็กันไททันให้ได้นะครับเหมือนในอนิเมะเลย ก็อย่างเจ๋งเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ดูของก่อน มีพวกเกราะมีพวกอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีพวก scope เนาะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเราจะซื้ออะไรนะมีพวกเซตชุดเกราะในการ craft ก็ง่ายๆก็คือเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราหาเงินนะครับมาดูอาวุธเนาะคือ เอ็น พี ซี แต่ละตัวจะมีอาวุธที่ ไม่เหมือนกันนะเออแล้วก็จะมีบูปรินในการอัปเกรดนะครับแล้วก็มี magazine เนาะเงินหาได้จากการต่อสู้กับไททันเนาะครับ ประมาณนั้นเดี๋ยวไททันจะมาละ เดี๋ยวเขาจะมาแล้วนะครับเขาจะวิ่งมานู่นครับไททันมาแล้วเราสามารถยิงสลิงได้เนาะก็จะเป็นกดปุ่ม H แบบนี้เนาะ เออ เห็นไหมคือมันโอ้โหมันอยากให้โหมดนี้อยู่ถาวรเหมือนกันนะครับ มันเป็นอะไรที่เจ๋งเนาะ อืมเขาไปยิงกันข้างหน้าหมดละ อ่า เดี๋ยวเราซื้ออันนี้ก่อนนะก็ได้ นะครับ มันเป็นการซื้อแล้วก็ขายได้ปืนชนิดใหม่อะไรแบบนี้เอ้าแล้วผมขายไอตัวที่ผมซื้อมา เอาเลยโอเคโอเคเลยไม่มีตังค์แล้วเนี่ย ไปครับไปยิงไททันกัน ไอ ตอนนี้มีสองคนนะ ไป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  เจ๋งวะล่ะดูดิคือมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอย่างเดียวนะเซิร์ฟเวอร์อื่นไม่มีนะครับมันเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ของทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเขาเนาะ ยิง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  เฮ้ยเจ๋งนะ นี่ เข้ามาดิ เข้ามานะครับเข้ามาเข้ามา เราสามารถใช้สลิงหนีได้เนาะไอ้ตรงที่แบบเวลาที่มีต้นมงต้นไม้อยู่เนาะ ลูกกระสุนจะหมดแล้ว <laughs> เมื่อกี้เราซื้อปืนดีมาแล้วแม่ง อัปเกรดแล้วแบบ ไอ้นี่นะเดี๋ยวมันจะมีไททันยงไททันยักษ์ด้วยนะครับ นั่นไงนั่นไงไททันมาโคตรเยอะเลย มี airdrop นะครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมครับ รีบขึ้นไปเฮ้ยตื่นเต้นเกินไปละ <laughs> กลัวโดนไททันตบเนาะ จริงๆต้องเล่นประมาณสี่คนนะครับถึงกำลังดีเนาะ มันจะใช้สลิงค่อนข้างแบบเอ่อต้องบอกว่ายากนิดนึงนะ เออใช้สลิงยากนิดนึงแล้วก็มีเลือดกำแพงด้วยนะครับอยู่กลางจอเลย ระวังไททันดีๆนะ เฮ้ยลูกกระสุนปืนหมดลูกกระสุนปืนหมด เดี๋ยวเกี่ยวข้างบนกัน โอเคขึ้นมาได้ละเดี๋ยวผมเอาของตรงนี้ก่อน มีอะไรวะมีเสบียงเนาะ เก็บของสิลูกพี่ เอา เอาเดี๋ยวเดินเข้าไปใหม่นะครับ คือมันจะเป็นลูกกระสุนปืนนะครับ เนี่ย มันเป็นลูกกระสุนปืนเหมือนประมาณว่าเป็นกล่อง drop เนาะฟรีฟรี ยิงข้างบนก็ได้นะครับไม่ไม่ต้องลงไปสู้ก็ได้เนาะถ้าปืนเราดีอะไรแบบนี้ในช่วงแรกไททันมันจะแบบอ่าไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ คือมันจะมาเป็น wave เนาะแล้วทีนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาอะไรนะครับเอาเกี่ยวกับการเพิ่มเลือดเอา reload speed หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเอา reload speed แล้วกัน เนาะ เออผมใช้สลิงได้ห่วยแตกมาก โอเคทีนี้นะครับเราเลือกอัปเกรดได้เนาะอัปเกรด scope อัปเกรดปืนอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ตอนเราตอนเล่นเราแรกๆอะครับ ผมอัปเกรดปืนแบบห่วยแตกไปหน่อยเนาะ อืม บอกเลยว่า อลังการงานสร้างนะครับแล้วก็ที่เล่นด้วยนะตอนนี้ก็น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นเนาะ เดี๋ยวกด L ได้มีอะไร อ๋อมีการคำคำสั่งไม่ใช่มีการคำสั่งเนาะอันนี้จะเป็น ability เสริมนะครับเหมือนจะเพิ่มเติมขึ้นมามั้งตอนนู้นไม่มีนะครับแล้วก็เราสามารถตั้งตัวเกมเป็นภาษาไทยได้นะครับอย่าลืมนะครับเราเข้ามาเล่นเราต้องเปลี่ยนเวลานะครับหรือ time zone ของมือถือแล้วก็ พี ซี นะครับเป็น ยู ที ซี บวกเก้านะครับเป็นเวลาของโตเกียวเนาะหรือโอซาก้าของญี่ปุ่นนั่นแหละเออ ช่วยเขายิงหน่อย อืม มันจัดครับมันจัดมันจัดเออ reload เร็วหน่อยเพราะว่าเราเอา ability เกี่ยวกับการ reload มาเนาะ ยิงเยอะๆนะครับเงินกระจายนะยิงตายแล้วเงินกระจายนะครับเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดปืนเนาะ ยิงไอ้ตัวนี้ดีกว่า ผมยิงตายอีกตัวหนึ่งผมจะไปอัปเกรดปืนแล้วเพราะว่า อ่าตอนแรกอะผมซื้อปืนดีแล้วนะครับพอดีกดผิดนะไปกดขายอะ เฮ้ย จะทำอะไรเหรอพ่อหนุ่ม วิ่งครับ วิ่ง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  โอเคขึ้นมาข้างบนกัน <laughs> เฮ้ยทำไมมันดึงไม่ขึ้นวะ ขึ้นไปดิ ปึ๊บ โอ้โหเกือบเกือบไม่รอดเกือบไม่รอดผมจะขึ้นไปข้างบนอ่ะ ผมจะขึ้นไปข้างบนเหมือนเลือดเราก็ใกล้จะตายแล้วเนาะ จริงๆพวกเลือดพวกอะไรแบบนี้นะครับไม่ไม่ต้องซีเรียสมากนักนะ อ่าเอาบูปินแล้วกันนะครับ จริงๆเราต้องมีปืนตัวนี้ก่อนแล้วก็ซื้อบูปรินนะครับแล้วเราจะได้ปืนใหม่ก็คือเป็นการอัปเกรดปืนเนาะ เดี๋ยวบูปรินปืน นี่ครับเราซื้อมันก็จะได้ตัวเมื่อกี้เดี๋ยวพอเรามาซื้ออีกครั้งหนึ่งครับปืนมันก็จะเปลี่ยนไปเนาะมันจะเป็นการอัปเกรดปืน นี่ ไงล่ะไงล่ะ นี่ เล็งได้นะครับ อยู่ข้างบนเนาะชิลดิ แต่ออกไปข้างล่างแบบเล่นสลิงอ่ะโหดมากนะครับบอกเลยบอกเลย บอกเลยนะครับอยากจะบอก อ่านอกจากนี้นะครับมันจะมีพวกเกราะพวกอะไรแบบนี้เพิ่มเติมอีกนะครับมีสโคปมียา มีอะไรแบบนี้นะ ทีนี้นะครับเราก็จะได้เลือกอีกแล้วเอ้าค้างค้างค้าง อ่ะโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นการเล่นแบบคร่าวๆเนาะใครสนใจก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับแต่รู้สึกว่ากราฟิกมันไม่ได้สุดเท่าครั้งที่แล้วเนาะแล้วก็มี เหมือนมีป้อมปืนตรงนี้ด้วยใช่ไหมเออเราสามารถยิงได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยน time zone นะครับเป็นประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม